สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาหลี่108อาชีพนะคะ วันนี้ จะพาทุกท่านไปส่งต้นไม้ให้ลูกค้าที่ ใกล้ๆบ้านเรานี่นะคะ หลังมหาวิทยาลัยหาดใหญ่นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ค่ะ สองต้นสวยๆ นี่ค่ะ
ใช่เออ
ราคาถูกมากเลยนะคะ 2,500 บาทค่ะ 2,500 บาทค่ะ ต้นละนะคะ
ไม่ต้องกับพอเลย
ต้นละ 2,500 บาท เนี่ยสองต้น 5,000 ค่ะ สวยไหมคะทุกคน ค่าส่งก็ใกล้ๆบ้านก็เอาไม่แพงค่ะ ค่าส่งเอาค่าน้ำมัน300แล้วก็ค่าปลูก นิดหน่อย นี่ค่ะทุกคน 2,500 ต้นหนึ่ง สวยไหมคะ เดี๋ยวไปปลูกให้ลูกค้าแล้วจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน
หนักไปได้ ขึ้นปืนเนี่ยตอง ไอ้ตองเจอบอกขึ้นปืน
ต้นเสม็ดแดงเราก็ยังเหลืออีกหลายต้นนะคะ ใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ เราอยู่ที่จังหวัดสงขลานะคะ ทุกคนขอคนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงเนาะก็คือเนี่ยค่ะแถวสงขลาสตูลพัทลุง นครแถวเนี้ยค่ะ ใกล้ๆเนาะเราก็ไปส่งได้ค่ะ แต่ไกลๆเราไม่สามารถไปส่งได้นะคะ ทุกคนเนาะ ใน ส่วนของเราที่เราขุดไว้นี่ก็ยังเหลืออีกหลายต้นเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามานะคะ ต้นเดี่ยวไม่มีนะคะ คนถามหาต้นเดี่ยวเยอะมากค่ะต้นเดี่ยวไม่มีนะคะ ทุกคน
ตอนเดียว
เนี่ยค่ะเหลือต้นนี้ค่ะ
นู้ตอนไหนนู้นเนาะตอนเดียว
ต้นเดียว
นู้ ตอนเดียวนู้ สวยตอนนั้น
นะ
นั่นตอนเดียว
ต้นเดียวแต่มันก็แตกปางขึ้นมาแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ก็เหลือต้นประมาณนี้นะคะ ทุกคน ต้นเดียว แตกปาง ก็ เหลือประมาณนี้นะคะ ทุกคน หมดแล้วหมดเลยนะคะ ใครที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง ก็มาแวะดูกันได้นะคะ ส่วนมากคนจะให้ส่งรูปให้ดูแล้วก็ถามราคานะคะ ทุกคนเนาะต้นไม้มันมีหลายราคานะคะ เราอยากขายให้คนที่อยู่ใกล้ๆเราที่สามารถมาดูที่บ้านได้นะคะ ทุกคนเนาะ ที่สามารถมาดูที่บ้านได้นะ เนี่ยค่ะ เพราะเวลาถ่ายรูปต้นไม้ก็จะติดกันนะคะ ก็ลองชม ดูนะคะ ราคามีตั้งแต่เท่าไหร่มีคนถามนะคะ มีตั้งแต่เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ราคา 2,500 ค่ะ ทุกคน 2,000 2,500 แต่ว่า ในพันกว่าคือต้นประมาณไหน ต้นเล็กๆพันกว่าบาทก็มีนะคะ พี่ลีบอก ก็มีหลายราคานะคะ ทุกคนแวะเข้ามาดูได้
อ๋อ
ต้นไม้นะคะ ทุกคนเนาะต้นไม้ก็ มันต้องมาดูกับตาเนาะเนี่ยค่ะ ก็ถ่ายให้รับชมนะคะยังเหลืออีกหลายต้นค่ะ อันนี้คือหน้าบ้านละ
อันนี้800นี่ตอนนี้ด้วย
อันนี้คือส่วนที่อยู่หลังบ้านนะคะส่วนที่อยู่หน้าบ้านก็มี
อันนี้800พอตอนนี้
นิดหน่อยค่ะ
พึ่งนำกาว
อันนี้800อันนี้ต้นของพ่อ
ด้วยตอนนี้
<laughs> อันนี้ต้นเดียวค่ะต้นเดียวนี่ ต้นเดียวต้นนี้นะคะ ก็เหลืออยู่นิดหน่อยค่ะทุกคนใครสนใจนะคะอยู่พื้นที่ใกล้เคียงก็แวะเข้ามาดูได้นะคะ นี่ สวยๆค่ะทุกคนต้นเสม็ดแดงก็เหลือประมาณนี้แล้วนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งลูกค้าเราจะถ่ายให้ดู ที่บ้านลูกค้าอีกทีนะคะว่าปลูกเสร็จแล้วต้นนี้อยู่ในบ้าน หลังใหญ่ๆสวยๆจะสวยแค่ไหนนะคะทุกคนบ้านลูกค้าเขาที่ไปส่งนี่ก็หลังใหญ่หลังสวยนะคะเดี๋ยวไปปลูกว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ
เห็นไหมน้ำมาอยู่ตรงนี้นะ พอเดินออกไปจากร้านตรงนี้เลย
ได้
มาม้วนตัวพอดีนี่ตอนก่อน
โอ้สวยไหมคะทุกคน
อ๋ออันนี้คือตอนสวยพอดี
<laughs>
ไม้มันอยู่กลางนี้มันเติบ
ให้ลูวิท
นี่บางวันดียุด
วันเว้นวันก็ได้ค่ะ
ได้ พอคนในทุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวเพื่อน
ได้ได้ไหม
นี่ค่ะทุกคน
เพราะว่า น้ำเล็บกันหมดเลย
คนในสูงฮิตมาลิ สวยค่ะ ต้นเสม็ดแดงมาปลูกให้ลูกค้า
ได้ตอนนี้ด้วยบอกมันย้ายพอดีเลย
สวยเนาะ
มันไม่ยังกลับบ้านกันเลยนะ ขอพื้นที่เราก็มาใหญ่อัน
นี่ค่ะ
ไอ้ยาหล่นชิบ้
โอ
ไอ้
หลอดจริงเลย
<laughs> สวยค่ะ
จริงๆไอ้กอนู้นพอดีเลยนะ
ฮะ
กอติปีวา
ก่อนใหญ่เหรอ
เออผมหนุ่มเย่เร่ง
ได้ดีก็ได้กับเดี๋ยว
นี่ก็
อัน
มันด้วย
สวย
นี้ก็ได้แหละไม่นั่นแรง
เหมาะกับ
ได้เลย ไม่นักหรอกอ่ะ
ไม่หลอก ไม่หลอกแรง
เออลองมาจับที่ลอง
ได้
คือไม่ตายไม่ตาย พูดเลยวะ ตุ่มเนี่ยจังนี่เดี๋ยว ลองก่อน
เบอร์มาพร้อมกันป่ะ
มาแล้วแต่ต้นเลย ตอนนี้มัน
ต้นนี้รากสวยมากเลยค่ะ
สมบูรณ์ว่าตอนนี้
รากสวยมากเลยบาง
มีต้นที่แบบขึ้นมาหลังนั่น
บางไปดูนะ
สวยบางต้นนั้น
บางไปดูนะ
6,000 6,500ดูดิ
บางไปติดตามหนูมั่งเลย YouTube ปาลี108อาชีพ ติดตามหนูมั่งนะ
ไม่วาง ไม่วาง
อ๋อไม่ว่า
งานจะเยอะ
ไม่เดี๋ยว
บอกผมก็ได้นะบางแกดูเดี๋ยวผมพาไปดู
ให้พอบ้านหลังใหญ่ๆเราก็เสนอบอกนี่
เออ เออ
เดี๋ยวจัดสวนให้
เออ ไม่ได้จัดสวนบางเราขายแค่ต้นไม้ของเรา จัดสวนไม่มีเวลาเลยเมื่อก่อนรับจัดสวนอยู่กันแต่เลิกแล้ว
มันต้องเอาสองอย่างแหละ
<laughs> เลิกแล้ว
พวกเนี้ย ได้เงินดีจะตายจากสวนเนี่ย
เออ รากดีมากค่ะต้นนี้
ตรงเนี้ย โอเคสวย ดูก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวลองหันแหลบได้ไหม
ได้อะได้อะ
ได้ไหมนี่เบอร์ให้เจ้าบ้านแรกบ้างเลย
มาพวกมันเนี่ย เละไหนเนาะ
<laughs> แลกก่อนแลกก่อน
เลยก่อนก็อย่างเลยก่อน
เออแลกก่อนชอบไม่เหมือนกัน
มาเดี๋ยวเพื่อวางแผนทำอย่างอื่น
เออ
ปักไปหลังนิดนึง ไป
เออ
นี่อันนี้ต่อไปมันจะออกไปนี่เลย
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยหนู รอเลยปะนี่ยัง
เสร็จแล้วค่ะทุกค
ตรงนี้ผมไม่ไกลเลยเดี๋ยววิ่งจ้า
น เสร็จแล้วค่ะ
ยังกันเลย